สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งการแตกกอของอ้อยนะคะ อันนี้เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ค่ะ ใหม่ล่าสุดไหมสำหรับเรา น่าสิใหม่ล่าสุดสำหรับเฮาค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่เอามาปลูกนะคะ ช่วงที่เฮาเอามาปลูก พอใส่เสร็จนะคะ พี่น้อง คือแบบว่าพายุโหมกระหน่ำ 2 อาทิตย์ติดนะคะ แต่ว่าเฮาปลูกเป็นแบบต้นกล้านะคะ สำหรับอ้อยแปลงนี้นะคะ เฮาปลูกเป็นแบบต้นกล้า กะเลยรอดมาได้นะคะ แต่ว่าอ้อยบ่ได้เน่า อ้อยบ่ได้เสีย แต่ว่าเพราะว่าเฮาปลูกแบบต้นกล้าเนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่เน่า พอต้นกล้ามันแข็งแรงแล้ว พอโดนพายุเข้าไป 2 อาทิตย์ มันกะรอดมาได้ค่ะ แต่ว่าพี่น้องคะ เขาเอิ้นว่าหยังอะ การแตกกอมันจะหน่อยมากๆ เลยนะคะ สำหรับตอนนั้นนะคะ แล้วกะต้นแม่เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ลำจะไม่สมบูรณ์เลยนะคะเนี่ย ลำจะไม่สมบูรณ์เลย แต่ว่าเฮาก็เลยมาบำรุงเอาทีหลังโดยการให้น้ำให้อาหารนะคะ ตอนนี้หน่อไม้แตกมาค่อนข้างที่จะเยอะ หน่อไม้แตกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ พี่น้องนี่ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นมีข้อดีอยู่นะคะ สำหรับการปลูกอ้อยแบบต้นกล้าก็ได้ เพราะว่าเวลามีปัญหาในเรื่องของฝน เรื่องของพายุนะคะ เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ได้โดยที่ท่อนพันธุ์บ่เน่าเนาะ เพราะว่าเป็นแบบต้นกล้าเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบท่อนพันธุ์ ถ้าฝนติด 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะคะ โดยที่เฮามาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเนี่ย ท่อนพันธุ์ก็จะเน่านะคะ พี่น้อง ท่อนพันธุ์ก็จะเน่า อันนี้เป็นอ้อยยังบ่รับรองสายพันธุ์ค่ะ ใหม่กว่าตัวที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นอีกนะคะ กะจากที่ตัดมาชิมเบิ่งนะคะ ตัวนี้ก็โอเคค่ะ พี่น้อง กรอบนะคะ เนื้อกรอบ ตัวที่แล้วนะคะ ตัวที่แล้ว พอแก่มาเนาะ พอแก่มา เนื้ออ้อยมันจะแข็งไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดินหรือจั่งใดก็บ่รู้นะคะ กะได้แบ่งท่อนพันธุ์ไปสองสามเจ้านะคะ กะลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะว่าเป็นจั่งใด แต่สำหรับปลูกอยู่ชัยภูมิ บ่โอเคค่ะ บ่โอเคเลยนะคะ แต่ตัวนี้ลองปลูกแล้วโอเคนะคะ พี่น้อง ตัวนี้ลองปลูกแล้วโอเคค่ะ เนื้ออ้อยกรอบนะคะ เนื้ออ้อยกรอบ แต่ว่ายังบ่หวาน คืออ้อยกำลังตัดไปเฮ็ดพันธุ์กำลังดีค่ะ ช่วงนี้เฮากะขยายไปนี่อยู่น้อยนึงนะคะ นี่ ขยายมานะคะ ขยายออกมา แต่ว่าต้นแม่นี่ค่อนข้างที่สิน้อยนะคะ พี่น้อง ต้นแม่ค่อนข้างที่สิน้อย แต่หน่อลูกนี่โอเคเลยนะคะ หน่อลูกโอเค เนื่องจากพายุนะคะ พี่น้อง เนื่องจากพายุค่ะ นี่อ้อยพันธุ์ใหม่นะคะ อันนี้คือเฮาปลูกแบบต้นกล้า ต้นกล้านะคะ ต้นกล้าค่ะ อันนี้ปลูกแบบต้นกล้า มีอยู่ห้าแถวนี่แหละค่ะ พี่น้อง มีอยู่ห้าแถวนะคะ ได้พันธุ์มาแล้วก็มาขยายพันธุ์ต่อนะคะ พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสนะคะ ว่าต้องปลูก ซื้อท่อนพันธุ์แพงๆ ไปแล้วจะไปปลูกครั้งเดียวนะคะ มันบ่จำเป็นค่ะ นี่เฮาก็ซื้อมา เฮาก็เอามาขยายทีละนิดทีละนิดคือกันนะคะ ค่อยๆ เฮ็ดไปค่ะ เพราะว่าเฮาเองกะบ่ได้ว่าสิลงทุนครั้งเดียวจบนะคะ ก็คือค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าอ้อยแต่ละสายพันธุ์กะจะเหมาะกับแต่ละพื้นที่คือกันนะคะ จะเหมาะแต่กับแต่ละพื้นที่คือกัน การให้อาหาร การให้น้ำให้ปุ๋ยกะสำคัญนะคะ พี่น้อง การให้อาหารให้น้ำให้ปุ๋ยกะสำคัญ เฮาบ่ลอกกาบอ้อยนะคะ เฮาบ่ลอกกาบอ้อย เป็นหยังเฮาจั่งบ่ลอกกาบอ้อย เพราะว่าอ้อยที่เฮาสิเอาเฮ็ดพันธุ์เนี่ย เฮาจะบ่ลอกกาบเนี่ยพี่น้องเนี่ย ไฮ่เฮาเองเฮาจะบ่ลอกกาบเลยนะคะ เพราะว่าตาอ้อยมันจะด้าน ตาอ้อยจะแข็ง แต่ถ้าเฮาจะเอาไปกินหรือว่าเอาไปคั้นน้ำเพื่อต้องการให้ความหวานมันหวานไว กะสามารถลอกกาบได้เลยนะคะ กะสามารถลอกกาบได้นะคะ นี่ เฮากะปลูกกะซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง แต่มันยังบ่หวาน เพราะว่าอ้อยอายุบ่ทันได้ได้นะคะ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยต้นแม่ น้อยกะจิ๊ดเดียว เบิ่ง ด้ามมีด บ่สมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวรอให้แตกกอนะคะ รอให้แตกกอ เฮาก็จะตัดต้นแม่ทิ้งนะคะ จะตัดต้นแม่ทิ้ง เราก็เอาหน่อใหม่นะคะ เราก็เอาหน่อใหม่ ข้อดีของการปลูกอ้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าต้นแม่เสียหายหรือตายไป ก็จะมีลูกเกิดขึ้นมาทดแทนนะคะ จะบ่เหมือนการปลูกพืชอย่างอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ พันธุ์ใหม่ค่ะ พันธุ์ใหม่ของเฮาเลยค่ะ ในนี่ก็จะมีกล้วยนะคะ จะมีกล้วย จะมีอ้อย เนี่ยค่ะ พี่น้อง นี่ละ นี่ มีแค่บ่จักแถวค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะลำ ลักษณะลำนะคะ พี่น้อง ลักษณะลำ เบิ่งผิวเผินนะคะ เบิ่งผิวเผิน หรือว่าคนที่บ่สันทัดเรื่องอ้อย หรือว่าบ่รู้นะคะ แหล่งที่ไปที่มาของอ้อย ก็จะมองก็คล้ายๆ สุพรรณบุรี 50 นะคะ แต่ว่าใบอันนี้มันจะเรียวแหลมกว่าค่ะ ก็จะคล้ายๆ สุพรรณบุรี 50 มีการเปลี่ยนสี มีการอิหยังปกติคือกันกับสุพรรณบุรี 50 นะคะ แต่พิเศษตรงที่ว่าเนื้ออ้อยจะกรอบแค่นั้นเองค่ะ พิเศษตรงที่ว่าเนื้ออ้อยจะกรอบ แล้วก็ลักษณะตา ลักษณะอิหยังก็บ่คือนะคะ จะต่างกับสุพรรณบุรี 50 อยู่นะคะ ลักษณะวงแหวนนะคะ จะต่างกันอยู่ค่ะ ต้องคนที่รู้จักอ้อยนะคะ แล้วก็เบิ่งอ้อยเป็นนะคะ ถ้ามองผิวเผินจากรูปภาพ หรือว่าจากคลิปวิดีโอเนาะ ก็จะคล้ายๆ กับสุพรรณบุรี 50 นะคะ เมื่อคืนนี้เพิ่งปล่อยน้ำใส่ไปนะคะ พี่น้องเบิ่ง คือแทบจะบ่ได้เลยนะคะ แทบจะบ่ได้ลำเลยนะคะ แต่กะต้องเฮ็ดเอารุ่นลูกค่ะ ต้องเฮ็ดเอารุ่นลูก เดี๋ยวก็ต้องตัดรุ่นแม่ออกนะคะ แล้วก็เอาหน่อค่ะ เอาหน่อใหม่นะคะ ก็ยังได้อยู่ ให้น้ำค่ะ ช่วงนี้ต้องเร่งให้น้ำนะคะ เพราะว่าข้ามแล้งนะคะ พี่น้อง เบิ่งหน่อใหม่บักอย่างใหญ่อะค่ะ พี่น้องค่ะ ต้องเร่งให้น้ำเพราะว่าข้ามแล้งนะคะ ปลูกอ้อยหน้านี่ปลูกได้ค่ะ เพราะว่าเฮาก็ปลูกนะคะ เฮาก็ปลูกอยู่นะคะ แต่ว่าต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ วางสายน้ำหยดนะคะ สายน้ำพุ่งก็แล้วแต่นะคะ แต่เฮาจะวางสายน้ำหยดนะคะ ตอนนี้กำลังวางนะคะ แฟนกำลังวางอยู่ แต่หม่องนี้บ่ได้วางค่ะ หน่อใหม่นะคะ หน่อใหม่ นี่แหละค่ะพี่น้อง มีส่ำนี้ มีส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวเฮ็ดเอาหน่อ ความฮกกะตามที่พี่น้องเห็นเลยค่ะ ความฮก เนี่ยค่ะ หน่อไม้กำลังแตกขึ้นมานะคะ ข้อดีของการปลูกอ้อยนะคะ ก็คือสามารถไว้ตอได้หลายตอเนาะ จะได้หน่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนื้ออ้อยพันธุ์นี่กรอบค่ะพี่น้อง ยืนยันว่ากรอบ ยืนยันว่ากรอบนะคะ เพราะว่าตัดซิมแล้วนะคะ ตัดซิมแล้วแต่ยังบ่หวาน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิเทสให้พี่น้องเบิ่งนะคะ คลิปหน้าสิเทสให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้แฟนเรากำลังวางระบบน้ำอยู่นะคะ เรากำลังวางสายน้ำหยดอยู่ จะบ่สะดวกเทสให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะ ติดตามไว้ค่ะ ช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมินะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้กะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ